สวัสดีครับ ผมครูเทพนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป เป็นโครงแม่แบบนะฮะ เป็นโครงแม่แบบของชุดเดรสฮะ ชุดแสกอะครับนะครับ เอาดูวิธีทำนะครับ เวลาเราจะทำชุดเดรสอย่างเงี้ยฮะ เดรสสั้นเดรสยาวนะ เราก็ต้องสร้างโครงตัวนี้ก่อนครับ นะฮะ ดูวิธีทำนะครับ เส้นพวกนี้ฮะ เส้นพวกนี้ที่ผมลากออกมานะฮะ ให้เข้าไปดูคลิปเก่าคลิปเก่านะฮะ คลิปแม่เสื้อมาตรฐานผมนะฮะ นะฮะ จุดนี้มายังไง จุดนี้มายังไง จุดนี้มาไงนะฮะ ให้เข้าไปดูคลิปสอนคลิปแรกอะครับ ที่เป็นแม่เสื้อครับ นะฮะ ผมจะได้ไปได้เร็วขึ้นนะฮะ โอเคครับ ดูวิธีทำนะฮะ รอบอก รอบอก แปดสิบสี่ นะฮะ ในตำรานะครับ อ่า รอบเอว หกสิบแปด รอบสะ สะโพกบนนะฮะ เส้นหน้าท้องอะครับ แปดสิบสี่ สะโพกล่าง เก้าสิบ โอเคครับ อกนะฮะ ชุดเดรสนะฮะ บวกแปดนะครับ ในตำราครับ บวกแปดครับ แปดสิบสี่ บวกแปด เท่ากับ เก้าสิบสอง นะฮะ หารสี่ เท่ากับ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม รอบเอว อันนี้อก อันนี้เอว อันนี้ผมเรียกหน้าท้องนะครับ อันนี้สะโพก อ่า เอว ผมบวกไว้ที่สี่นะครับ ที่ผมบวกไว้ที่สี่นี่ก็เพราะว่ามันเป็นผ้าไหมอัดกาวนะฮะ เวลาเย็บแล้วมันจะหดเข้าไปนิดนึงครับผม อ่า หกสิบแปด บวกสี่ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง หารสี่ เท่ากับ สิบแปด เอ่อ หน้าท้อง แปดสิบสี่ บวกสี่ แปดสิบสี่ บวกสี่ แปดสิบสี่ บวกสี่ เท่ากับ แปดสิบแปด หารสี่ เท่ากับยี่สิบสอง เก้าสิบ บวกสี่ เท่ากับเก้าสิบสี่ หารสี่ เท่ากับ ยี่สิบสามจุดห้า พื้นพื้นพื้นเลยก็ ก็เหมือนแม่เสื้อที่ผมสอนไปนะฮะแม่เสื้อมาตรฐานนะฮะตัวแรกนะฮะตอนนี้ว่ามันมี มันมีจุดอยู่จุดหนึ่งที่มันไม่เหมือนนะฮะ อันอันนี้แม่เสื้อมาตรฐานนะฮะ มันจะหักเข้ามาที่เอวเนี่ยสองเซนนะฮะ นะฮะ แต่ชุดเดรสผม จะหักเข้ามาแค่เซนเดียวนะครับ ตรงนี้ฮะหนึ่งเซนฮะ เน้นนะครับหนึ่งเซนนะครับ แล้วตี ตีมาหาเส้นสะโพกล่างเลยฮะ ไอ้สะโพกบนเนี่ยสะโพกล่างนี่ครับนี่ครับโทษทีครับอืม นะฮะแล้วก็หักลงมาหนึ่งเซน ตีหายไปที่เส้นบ่าครับ นะเส้นนี้ไม่เอานะครับ มันจะต่างกับแม่เสื้อมาตรฐานอันนั้นเป็นเสื้อตัวกระโปรงตัวนะฮะ มันเป็นคนละท่อนแต่นี้จะเป็นเดรสนะฮะ จะเป็นเดรสสั้นเดรสยาว หักตรงนี้หนึ่งเซนนะครับ อ่ะแล้วก็ยกยี่สิบสามมานี่เลยฮะตามสูตรเนี่ยฮะตัวนี้ฮะยกมานี่เลยครับ สิบแปดยกมานี่เลยครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามจุดห้าเนี่ยยกมาให้หมดเลยนะฮะ อ่า ชิ้นหลังลบหนึ่ง ก็เท่ากับยี่สิบสอง ชิ้นหน้าบวกหนึ่ง ก็เท่ากับยี่สิบสี่ เอาวัดเข้ามาเลยครับยี่สิบสองนะฮะ เอาวัดมายี่สิบสี่ นะฮะ ชิ้นหน้ายี่สิบสี่ วัดริมกระดาษเลยนะฮะ ริมกระดาษเลยฮะ นะฮะวัดริมกระดาษนะฮะ ยี่สิบสอง ชิ้น หลังยี่สิบสอง นี่ฮะยี่สิบสองนะฮะยกมานะฮะ ชิ้นหน้ายี่สิบสี่ เราตัดชิ้นนี้ออกไปเลยครับ จะได้ไม่หลงนะฮะ บ่า เส้นบ่า สาม เส้นบ่า สามสิบสี่ หารสองเท่ากับ สิบเจ็ด นะฮะ บวกจุดห้าเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า บ่าหน้าสามสิบ สอง หารสี่ เท่ากับ สามสิบสองหารสี่ โทษทีโทษที ไม่ใช่หารสี่หารสองครับ เดี๋ยวแก้ไขนิดนึงฮะเอาเป็นสามสิบเอ็ดอยู่ฮะ บ่าหน้าสามสิบเอ็ด หารสี่ หารสี่ไม่ใช่หารสองครับ เนี่ยเวลาทำคลิปเนี่ยแล้วมันงงๆสามสิบเอ็ด หารสอง เท่ากับสิบห้าจุดห้า นะครับ อ่าทีนี้ผมจะไปเร็วเลยนะฮะเพราะว่ามันตอนนี้มันจะเหมือนแม่เสื้อตัวตัวมาตรฐานนะฮะ ผมไปเลยนะครับ เนี่ยเจ็ดเซนนี้มาจากไหนนะฮะไปดู แม่เสื้อ สองจุดสาม เจ็ดเซน หกจุดห้า ตั้งฉากขึ้นไปเจ็ดเซนนะ เส้นสี่ห้าหก เอาเส้นสี่ไว้ก่อนก็ได้ครับเนี่ยเบาๆไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ บ่าหน้า นะฮะบ่าหน้าสิบเจ็ดจุดห้า สิบเจ็ดจุดห้า สิบห้าจุดห้า เนี่ยนะสิบห้าจุดห้านะฮะวัดมาเนี่ยฮะเนี่ยฮะ สิบห้า จุดห้าบวกหนึ่งจุดห้า บวกหนึ่งจุดห้า แล้วก็แทงรวมได้เท่าไหร่ สิบเจ็ดจุดสองห้า นะฮะ เส้นสี่ นี่ฮะสี่เส้น เส้นห้าเส้นหก นะฮะไหล่ซีกเนี่ยฮะไหล่ซีกตรงนี้นะฮะมันมายังไงดูนะฮะ วัดไหล่รวมได้ โทษนะฮะ ผมลืมตัวเลขนิดนึง ไหล่รวมสิบเก้า หารสอง สิบเก้านะฮะ โทษนะครับผมลืมตัวเลขไม่ได้จดเอาไว้ ไหล่รวมสามสิบแปดหารสองเท่ากับสิบเก้า นะฮะเราก็แทงมาสิบเก้า สิบเก้าเซนนะฮะเนี่ยฮะ สิบเก้าเซนนะฮะ อยู่เหนือ เส้น สี่จุดสาม นะฮะเราก็ได้ไหล่ซีก สิบสองจุดเจ็ดห้า จดตัวใหญ่ฮะ สิบสองจุดเจ็ดห้า นะเราก็แทงอันนี้มาตรงนี้ สิบสองจุดเจ็ดห้า เอาวางไว้ที่เส้นสี่เลยฮะ สิบสองจุดเจ็ดห้า วางไว้ที่เส้นสี่ฮะ เนี่ยฮะ เส้นสี่ เส้นห้า เส้นหก หารสอง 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 ฮะ นะฮะ ขึ้นห้าลงห้า อันนี้ไปเร็วเลยนะฮะ ผมสอนไปแล้วนะครับ ข้างหลังจุดห้า ขลุกขลักนิดหนึ่งผมไม่ได้จดตัวเลขไว้ ใช้จำเอาก็เลยจำผิดจำถูก เอาวงแขนหลังนะฮะ อกห่าง สิบหก หารสองเท่ากับแปด นะแปดเซนนะฮะ เรายกแปดเซนตรงนี้ฮะลงมา บวกจุดห้า เท่ากับแปดจุดห้า อกสูงยี่สิบ ผมไปเลยนะครับ เพราะผมให้นักเรียนที่ซื้อตำราไปเขา ทำมาสิบสองตัวป่านนี้คล่องกว่าผมละ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้ามาจากไหน หนึ่งจุดห้ายกตัวนี้มาครับ นะฮะแล้วก็ปิดเกต เนี่ยปิดโยงๆนะไม่ต้องพับกระดาษนะเดี๋ยวมันยับ อยู่ใต้เส้น ห้าจุดสาม อันนี้หนุนไหล่ อันนี้ไม่หนุนไหล่อยู่ใต้เส้น หกจุดสาม นะฮะ มีสองเส้นนะฮะมีหนุนไหล่กับไม่หนุนไหล่ เพราะบางครั้งเราอาจจะไปทำชุด เดรสเป็นสูทอย่างเงี้ยฮะ ก็ต้องใช้เส้นหนุนไหล่ ถ้าเป็นชุดราตรีก็ใช้เส้นไม่หนุนไหล่ อันนี้หนึ่งเส้น นะฮะ ดูตรงนี้ให้ดีฮะตรงนี้หารสองนะครับ จากเส้นอันนี้บ่าหลังนี่บ่าหน้าเส้นบ่าหลังเส้นบ่าหน้าหารสอง เอาเป็นน็อตใส่ท้องแขนนะฮะ อันนี้สามเส้นนะฮะ ข้างละหนึ่งจุดห้า วัดลงมาแปดเซน หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า นะ สิบแปดบวกหนึ่งเท่ากับสิบเก้า แทงมาเลยครับสิบเก้าเซน นี่ฮะสิบเก้าเซนบวกเกล็ดตรงนี้ฮะเกล็ดตรงนี้ครับ ยกมานี่เลยครับ นะฮะจากจุดนี้ตีหายขึ้นไปตรงนี้จุดห้า นี่ฮะจุดห้านะครับ จุดห้าตีหายตรงนี้นะหนึ่งเส้น นี่ได้แล้วครับเอว นะฮะยี่สิบสองบวกหนึ่ง เท่ากับยี่สิบสาม หน้าท้องสะโพก ยี่สิบสามจุดห้าบวกหนึ่งก็เท่ากับยี่สิบสี่จุดห้า เส้นสะโพก นะฮะดูตรงนี้ให้ดีนะครับเนี่ยนะฮะ นี่ฮะที่ผมที่ผมกลมๆเนี่ยฮะมันเหลือนะฮะ เพราะหน้าท้องจริงอยู่นี่นะฮะหน้าท้องมันเกินมานี่นะฮะได้เท่าไหร่ยกมาครับ จุดเจ็ดห้า ชิ้นหลังใช้แทงเลยครับชิ้นหลังใช้แทงออกมาเลยฮะ ไม่ต้องคิดตัวเลขนะฮะแทงออกมาเลยครับ เอาเส้นกลางเนี่ยฮะเส้นกลางเนี่ยฮะแล้วก็ดูสองข้างให้เท่ากันนะฮะ เนี่ยดูสองข้างให้เท่ากันดูสองข้างให้เท่ากัน หารสอง นะครับจากนี้มาหารสอง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ก็เท่ากับสามเซนนะฮะ เนี่ยตั้งฉากกับเส้นเนี่ยฮะแล้วเอียงนิดหนึ่งแบบกระโปรงนะครับ นะฮะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ยกมา เส้นนี้ตีหายเส้นไหลเลยฮะที่แบ่งครึ่งเอาไว้ครับเนี่ยฮะ อันนี้หารสอง นะฮะ ตรงนี้ปิดเกล็ดหนึ่งเส้น ข้างละจุดห้าก็รวมแล้วก็เท่ากับหนึ่งเส้น ปิดหนึ่งเส้น อันนี้ปิด หนึ่ง ซีเอ็ม เสร็จแล้วครับ แม่เสื้อชุดเดรสนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมคลิปหน้าผมจะประกอบให้ดูนะฮะ นี่ฮะ เสร็จแล้วครับ โอเคครับ